คือเวลาผมเจอคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับจุดซ่อนเร้น ตัวอย่างเช่นมีกลิ่นหรือว่ามีตกขาว มันไม่ใช่แค่ ปัญหาที่เกิดจากตัวเขาอย่างเดียว แต่มันเป็นปัญหาถึง ความมั่นใจ ทำให้หลายๆหลายๆอย่างเนี่ยเขาไม่กล้าทำ ทำไม เรามาถึงสร้าง แบรนด์ หรือผลิตภัณฑ์ Undecimber นะครับ เรามี2 Product แรกที่ออกมาในตลาด คือ Undecimber Advanced Feminine Wash แล้วก็ Undecimber Advanced Masculine Wash จุดเริ่มต้นเลยเนี่ย เรามองเห็นว่า ผมทำในเครื่องสำอางมากว่า 25 ปีนะครับ คนสนใจ ผิวหน้า หรือเส้นผม แต่จุดซ่อนเร้นเป็นอะไรที่สำคัญมาก แต่ คนส่วนใหญ่จะ overlook ไม่ได้ มองข้ามไป แต่อันนี้เนี่ย มันเป็นจุดที่มีปัญหาค่อนข้างมาก แล้วก็คนไม่ค่อยพูดถึง เราก็มองเห็นว่า เราอยากจะมา address หรือหา solution ในตรงนี้ นี่อันจุดที่ 1 จุดที่ 2 คือเวลาผมเจอคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับจุดซ่อนเร้น ตัวอย่างเช่นมีกลิ่นหรือว่ามีตกขาว มันไม่ใช่แค่ ปัญหาที่เกิดจากตัวเขาอย่างเดียว แต่มันเป็นปัญหาถึง ความมั่นใจ ทำให้หลายๆหลายๆอย่างเนี่ยเขาไม่กล้าทำ หรือว่าบางครั้งเนี่ยทำให้ความมั่นใจเขาเนี่ยหายไป เราก็เลยหาผลิตภัณฑ์และ formulation ที่จะมาดูแลจุดซ่อนเร้นอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ จุดแรกเลยเนี่ยเราดูในตลาดว่าเอ๊ะตลาดมี Product อะไรบ้างที่มีจุดซ่อนเร้น แล้ว มันมี อะไรที่เราสามารถ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมได้ เราก็มองว่า สิ่งที่มีในตลาดตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่คนก็ยังไม่ค่อยใช้ เพราะว่าถ้าไปหาคุณหมอหรือหมอ ดูแลภายในนะครับ คุณหมอก็จะแนะนำว่า อย่าใช้นะพวก สบู่ เพราะว่าสบู่เนี่ยมันไปฆ่าทั้งแบคทีเรียดีและไม่ดี คุณหมอจะแนะนำว่าให้ใช้น้ำเปล่า แต่ว่าน้ำเปล่าเนี่ยมันไม่ได้ไป ให้ solution ในตรงนั้น เพียงแต่ว่ามันเป็น safe solution ที่คุณหมอให้ เพราะคุณหมอก็ไม่ทราบว่าแต่ละแบรนด์แต่ละ Product เนี่ย ingredient มันคืออะไร แต่ถ้าเป็นสบู่ใช้ไปแล้วเนี่ยมันไปฆ่าแบคทีเรียที่ไม่ดีก็จริง แต่มันก็ยังไปฆ่าแบคทีเรียที่ดีด้วยทำให้ defense mechanism ของจุดซ่อนเร้นตรงนั้นเนี่ย อ่อนแอลงทำให้เราสามารถ ติดโรคติดเชื้ออะไรค่อนข้างง่าย เราก็เลยมองว่าเราจะหา formulation อะไรที่มา แก้ไขจุดตรงนี้ ซึ่งเราก็ได้คิดค้น นะครับ สิ่งแก้ไขก็คือ prebiotic และ probiotic หรือว่าเอาการหมัก มาเป็นการทำความสะอาดของจุดซ่อนเร้นตรงนั้นทำให้ค่า pH ตรงนั้นไม่เสียไป